สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวบทที่หกเนี่ยมันจะกล่าวถึงเรื่องพื้นที่ เพราะนั้นในเนื้อหาเนี่ยไม่มีอะไรมากนะคะ เพียงแค่ว่าเราทบทวนความรู้ที่เราเคยทราบนะจากการที่คำนวณพื้นที่ของแต่ละรูปนะคะ โดยเฉพาะรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็รูปหลายเหลี่ยมเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูสัญลักษณ์ก่อนนะ สัญลักษณ์ที่เป็นเครื่องหมายปีกกาก้ามปูแบบนี้นะคะ จะใช้แทนพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าด้านในนะคะ เป็นสัญลักษณ์ เอ บี ซี อันนี้จะหมายถึงพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะ ซึ่งมีจุดยอดอยู่ที่ A จุด A จุด B แล้วก็จุด C อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราอยากเขียนสัญลักษณ์ของสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ก็เขียนลักษณะเหมือนกัน แต่เพิ่มจุดยอดมาอีกหนึ่งจุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะหน้าตา เพราะนั้นเราต้องทราบสัญลักษณ์ก่อนนะก่อนที่จะไปทำอะไรที่จะไปคำนวณไปทำอะไรอย่างงี้เนาะสัญลักษณ์เข้าใจแล้วนะคะเพราะนั้นทุกคนทราบแล้วก็สามารถใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นะคะแทนความหมายของพื้นที่ได้เลยนะคะ อันที่อันที่สองคือมาดูรูปสามเหลี่ยมก่อนนะ ในรูปสามเหลี่ยมเนี่ยเราจะมีการกำหนดเป็นแพทเทิร์นอย่างนี้เนาะ สมมติ A B C เป็นจุดยอดของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ด้านตรงข้ามของจุดยอด A นะก็คือด้าน บี ซี เราจะกำกับด้วยสัญลักษณ์ A ตัวเล็ก อันนี้หมายถึงความยาวด้านนะ บี ซี ส่วนด้านที่อยู่ตรงข้ามกับจุดยอด B จะใส่อักษร B ตัวเล็กนะก็หมายถึงความยาวของด้าน เอ ซี และสุดท้ายนะคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกับจุดยอด C ก็คือด้าน เอ บี นะเราก็จะกำกับด้วยอักษร C ตัวเล็ก มักจะใช้อย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ควรทราบก็คือความสูง ความสูงเนี้ยเราหาได้สามเส้นนะ ถ้าเราให้ A คือจุดยอดที่ลากมาตั้งฉากกับฐาน บี ซี ความยาว H ที่ห้อย A อันนี้ก็คือเส้นส่วนสูงที่ลากมาจากจุดยอด A นะคะ แล้วก็เหมือนกันกับ เอช บี นะ ก็ลากมาจากจุดยอด B แล้วก็สุดท้ายก็คือ เอช ซี นะ ซึ่งลากมาตั้งฉากนะกับจุดยอด จากจุดยอด C มาตั้งฉากกับด้าน เอ บี อย่างนี้เนาะ เมื่อเราคำนวณนะ เมื่อเราคำนวณก็จะพบว่าเวลาเราคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานเนี่ยแล้วก็คูณสูงมันก็จะเป็นลักษณะคือสูงก็จะเป็นอักษร h ที่ห้อย A นะอันนี้คือด้าน A นะที่มันตั้งฉากแล้วก็หรือเศษหนึ่งส่วนสองคูณ b คูณด้วย เอช บี ความยาวด้านนะที่เกิดความสูงที่เกิดจากจุดยอด B ลากลงมาและเศษหนึ่งส่วนสองคูณ C คูณด้วย เอช ซี แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าทฤษฎีบทเชวานั้นได้กล่าวว่าเส้นส่วนสูงมีทั้งหมดสามเส้นนะฮะของสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะตัดกันที่จุดจุดหนึ่งนะ ถ้าใช้สูตรที่รู้ความยาวด้านทั้งสามอย่างเดียวนะคะ เราสามารถคำนวณพื้นที่ได้เหมือนกันนะ ด้วยสูตร square root ของ s คูณด้วย s ลบ a คูณด้วย s ลบ b และคูณด้วย s ลบ c โดยที่ค่า s ได้มาจากความยาวด้านทั้งสามรวมกันหารสองนะคะ หรืออันที่สามนะคะ ได้มาจากการที่นำรัศมีของวงกลมแนบในนะคะ ไปคูณกับ s คราวนี้รัศมีวงกลมแนบในจากที่เราทราบมาจากพื้นฐานในค่ายหนึ่งเนาะ รัศมีของวงกลมแนบในเนี่ยเราสร้างจุดศูนย์กลางวงกลมแนบในมาอย่างไงนะ ก็ถ้าเรามีสามเหลี่ยมใดๆใช่ไหม จุดศูนย์กลางของวงกลมแนบในนี้ได้มาจากเส้นแบ่งครึ่งมุมทั้งสามตัดกันนะคะที่จุดจุดหนึ่งก็ต้องก็ต้องย้อนไปนะ อันนี้ก็คือ center นะ center ของตัววงกลมแนบในแล้วเราก็ลากสร้างวงกลมมาเนาะซึ่งสัมผัสกับด้านทั้งสาม จะเห็นว่ารัศมีก็ตั้งฉากนะคะกับด้านทั้งสาม เพราะว่ามันเป็นจุดที่เรียกว่ารัศมีมาตั้งฉากกับเส้นสัมผัสของแต่ละด้านนะคะคราวนี้เวลาเขาคำนวณ area นะคะ ก็รูปที่หนึ่งเป็นสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งเนาะรูปที่สองแล้วก็รูปที่สามเนี่ยแบบเนี้ยทีนี้แต่ละรูปทำยังไงรูปที่หนึ่งก็เศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานฐานตรงนี้ก็คืออะไรสมมติข้างบนคือจุดยอด A ด้านข้างในก็คืออะไรด้าน A นะความยาว A คูณฐานคูณสูงอ่ะต่อไปมาดูรูปสีน้ำเงินเศษหนึ่งส่วนสองฐานก็จะเป็น C ใช่ไหมคูณสูงก็ R แล้วก็รูปที่สามก็สีเขียวเศษหนึ่งสองคูณฐานก็คือ B คูณสูง R เพราะนั้นเอาตัวร่วมนะคะตัวร่วมทั้งสามดึงออกมาก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งสองคูณด้วย R นะหนึ่งส่วนสองคูณด้วย R แล้วก็ A บวก B บวก C จะอยู่ด้านในทีนี้กลายเป็นว่า A บวก B บวก C หารสองคือ S มันก็เลยได้สูตรที่สามที่เราเห็นนะคะอ่าอีกรูปหนึ่งสามารถคำนวณพื้นที่ เอ บี ซี ได้เหมือนกันโดยใช้รัศมีวงกลมล้อมรอบทีนี้รัศมีวงกลมล้อมรอบเนี่ยได้มายังไงจำได้ไหมคะก็ต้องวาดสามเหลี่ยมก่อนแล้วเส้นที่เราต้องหาคือแบ่งครึ่งตั้งฉากนะแบ่งครึ่งตั้งฉากแบ่งครึ่งตั้งฉากทั้งสามเส้นมันมาเจอกันที่จุดจุดเดียวเหมือนกันนะสมมติว่าชื่อว่าจุด O จุด O ตัวนี้นะคะก็จะเป็น center นะคะ เรียกว่า circumcenter นะแล้วก็ไปกลางรัศมีเท่ากับ A B หรือ C ก็ได้ มันก็จะเป็นวงกลม วงกลมนี้เนาะ วงกลมล้อมรอบ เมื่อเราได้วงกลมล้อมรอบออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพบว่า เวลาเราจะคำนวณเนาะ อันนี้ต้องจริงๆมันมีพิสูจน์อยู่พอสมควรนะคะ เนี่ยตัวที่ตัวที่สี่เนี่ยเนาะ เพราะฉะนั้นกว่าจะได้มา เราอาจจะไป เดี๋ยวเราไปทำเป็นตัวแบบฝึกก็ได้ว่าคำนวณมาด้วยวิธีอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นด้านทั้งสามเอามาคูณกันหารด้วยสี่คูณด้วยรัศมีของวงล้อม อันนี้น่าจะต้องใช้เขาเรียกว่า กฎของไซน์โคไซน์นะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่า เรายังไม่ได้เรียนในเนื้อหาค่ายสองน่าจะมาทีหลังกฎของไซน์โคไซน์เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้อาจจะเก็บไว้พิสูจน์ในหัวข้อต่อไปนะคะ ถัดจากนั้นนะคะก็มาพูดถึงสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ซึ่งมี ความยาวด้าน เอ บี คือด้านความยาว A เนาะ บี ซี คือยาว B และ เอช เอ คือเส้นส่วนสูงที่ลากจากจุดยอด A มายัง บี ซี อันนี้รูป บอกว่าอะไรฐานคูณสูงก็จบใช่ไหมพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ยฐานคูณสูง ก็แล้วแต่ว่าจะให้ฐานอยู่ตรงไหน A B C D ถ้าเลือก เอ บี คือฐานนะคะ เส้นส่วนสูงก็วัดจากจุดยอด C แล้วกันเนาะมาหรือจุดยอด D ก็ได้ อันนี้ก็ต้องเป็นระยะเท่ากัน ก็จะได้เป็นความยาวหรือความสูง เอช เอ เนาะ แต่ถ้าเราเลือก B C เป็น ตัวฐานเนาะ ก็ ต้องไปลากเส้นส่วนสูงนะคะ ลากเส้นส่วนสูงอันนี้ก็ต้องมาตั้งฉากกับไอ้เจ้า บี ซี เนาะ ก็อาจจะเป็นระยะ ว่าดีๆ ก็ต้อง ตั้งฉากนี้เนาะ เพราะนั้นก็ได้อะไรก็ได้นะ สองตัวนี้ คางหมู อ่า เหมือนเดิมนะ สูตรเดิม เศษหนึ่งสองคูณสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน ถ้า ด้านคู่ขนานคือ เอ ดี กับ บี ซี นะคะ อันนี้ต้องลองวาดรูปแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นสามเหลี่ยมที่ ฐานเดียวกัน สูงเท่ากันก็ต้องมีพื้นที่เท่ากันใช่ไหม อ่า ยกตัวอย่างรูปนี้ อ่า รูปนี้เขาบอก ซี ดี ขนาน เอ บี นะ เราจะได้ว่าพื้นที่สามเหลี่ยม ที่เกิดจาก จุดยอด เอ บี ซี ย่อมเท่ากับ พื้นที่สามเหลี่ยมที่เกิดจาก เอ บี ดี ด้วย จะเห็นว่าเราใช้ฐาน เอ บี เดียวกัน นั้นสูงเนี่ยเราวัดจากไหน เราก็วัดจาก จุดยอดนั้นมาตั้งฉากกับฐาน ซึ่งจุดยอด C กับจุดยอด D เนี่ยมาตั้งฉากกับฐานด้วยระยะเดียวกันนะคะ ก็คือ H ที่เท่ากัน ในทางกลับกันนะคะ ถ้าพื้นที่ เอ บี ซี ไปเท่ากับพื้นที่ เอ บี ดี แล้วแล้วก็นะคะ เราสามารถที่จะสรุปได้ว่า ซี ดี กับ เอ บี นั้นขนานกัน เออ อันนี้น่าสนใจนะ เพื่อเอาไปใช้ได้นะคะ มาดูตัวที่ห้านะคะ ที่พูดถึงสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ถ้ามีความสูงเท่ากันแล้ว เขาบอกอัตราส่วนพื้นที่จะเท่ากับอัตราส่วนความยาวฐาน ตอนนี้ฐานเราไม่รู้ว่าเท่ากันหรือเปล่านะ เพราะนั้นถ้าอยากได้ความอัตราส่วนของพื้นที่ เอ บี อี ต่อด้วย ซี ดี อี แล้วแล้วก็นะ ให้เอา เอ บี หารด้วย ซี ดี ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเอารูปไหนตั้งก่อนเนาะ อ่าทำไมถึงได้อย่างนี้ เพราะว่า เอ บี อี ก็คืออะไร เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน อ่าเราเราใช้ฐาน สูงนี่จะเห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยสูงเดียวกัน อีกอันนึงก็เหมือนกันนะ เศษหนึ่งสองคูณฐาน ซี ดี คูณสูงเท่ากัน เพราะนั้นทุกอย่างที่เท่ากันหายไปก็เหลือ เอ บี ส่วนด้วย ซี ดี เนาะ อันนี้ก็น่าจะเอาไปใช้ได้ในกรณีที่ถามความสัมพันธ์ของอัตราส่วนสามเหลี่ยมหารกันนะ แล้วก็อีกรูปหนึ่งรูปที่หกนะคะ สามเหลี่ยมสองรูปที่มีมุมเท่ากัน อ่าสมมติว่าอะไรล่ะ เอ ดี อี มีมุม A เท่ากันกับ เอ บี ซี ซึ่งมีมุม A เดียวกัน บอกว่าอัตราส่วนพื้นที่นะคะจะเท่ากับอัตราส่วนของผลคูณด้านประกอบมุมซึ่งเท่ากันนั้นด้านประกอบมุมที่เท่ากันคืออะไร เรามอง A เป็นตัวที่เป็นมุมเท่ากันดังนั้นอันที่หนึ่งถ้าเราเอาพื้นที่ เอ ดี อี เป็นตัวตั้งก็ได้ เอ ดี คูณด้วยด้าน เอ อี ใช่ไหมแต่ถ้าเราเอาตัว เอ บี ซี เป็นตัวข้างล่างนะคะก็จะเป็น เอ บี คูณด้วย เอ ซี นะก็ลักษณะเดียวกัน อันนี้น่าจะต้องเป็นเรื่องของอะไร ถ้าเราจะพิสูจน์ตัวนี้นะคะ ก็ใช้มุมเซตาแล้วกันเนาะ เอามุม A ที่เราบอกเท่ากันเนี่ย เป็นมุมเซตาใดๆ จริงๆก็พิสูจน์ไม่ยากนะคะ เราก็ใช้เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง โดยใช้อัตราส่วนตรีโกณมาเป็นตัวช่วยนะคะ อันนี้น่าจะลองพิสูจน์เองก็ได้เนาะ หรือครูจะ guideline ก็คืออย่างนี้ ถ้าเรามองไอ้เจ้า เอ ดี เป็นฐานนะคะตัว เอ อี นี้ก็ลากลงมา พอลากลงมาก็ตั้งฉาก เพราะนั้นมันก็จะเป็นความสูงให้กับรูปแรกใช่ไหมคะ ทีนี้ตัวความสูงนี่ยังไง เราเรียกมันว่า h ห้อย e แล้วกันเนาะ ทีนี้ h ห้อย e อ่าโทษที h ห้อย e ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวความสูงนะเศษหนึ่งส่วนสองคูณ เอ ดี คูณด้วย h ห้อย e นะนี่มาดู h ห้อย e เป็นยังไง เรามีสามเหลี่ยมที่มีมุมอ่าเซตาอยู่ที่มุมอ่าจุดยอด A แล้วก็ไอ้เจ้าฐานตัวนี้เนาะลากมาสมมุติว่า F แล้วกัน มี A นะ มี E E อยู่ข้างบนนะคะอ่ะครูกำหนด E อยู่ข้างบนนี้ เพราะนั้นจะมี A มี F มี E ถามหาความสูง อี เอฟ อี เอฟ ได้ยังไง อี เอฟ ก็คือ H ห้อย E ซึ่งมันก็คืออ่าอย่าลืมตีโกณนะคะก็คืออะไรล่ะ อัตราส่วนที่เป็นด้านตรงข้ามมุมเราเรียกว่า ไซน์ ใช่ไหมคะอ่า ไซน์ ด้านนี้เนาะ ไซน์เซตานะคะ ไซน์เซตาเท่ากับด้านตรงข้ามมุม หารด้วยด้านตรงข้ามฉาก อันนั้นเราก็แทนเจ้า เอช อี ด้วย เอ อี ไซน์เซตาซะอ่าอันนี้ก็จะได้ความสัมพันธ์ของตัวที่หนึ่งนะอ่าไปใส่ไปเลยนะ เศษหนึ่งส่วนสอง เอ ดี และ เอช อี ก็คือ เอ อี ไซน์เซตาต่อมานี้มาดู เอ บี ซี บ้าง ถ้า เอ บี ซี เราเริ่มที่ เอ ซี ด้วยนะคะใช้ด้านเดียวกัน เพราะว่าเราต้องการมุมเซตาที่จุดเดียวกันเนาะ อีกรูปหนึ่งนะคะ เอ บี ซี ก็จะเป็นอะไร ถ้าครูจะวาดรูปนี้ก็ลาก B ไปตั้งฉากกับด้าน ด้านที่เป็น เอ ซี เพราะนั้นแน่นอนเหมือนเดิมนะคะ A มีมุมเซตาขึ้นไปมี B แล้วก็อาจจะเป็นจุดอื่นที่ไม่ใช่ D dog ก็ได้นะ เอาตัวอะไรดีอะเอาสมมติว่า G สมมติ G อย่างเงี้ยเนาะ อันนี้คือ H ของของของ B เพราะฉะนั้น sin เซตาเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเท่ากับ H ห้อย B หารด้วย ตรงข้ามฉากก็คือ เอ บี เพราะนั้นครูก็จะได้หลักการเดียวกันเนาะอ่าถ้าเราใส่ A D E คือพื้นที่ข้างบนอ่าและ A B C พื้นที่ข้างล่าง อันนี้ก็ได้เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐานเราใช้ เอ ซี ใช่ไหมอ่าสูงเราใช้เป็น เอช บี ซึ่งเท่ากับ เอ บี sin เซตาจะเห็นว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือตัว sin เซตาหายไป เราก็จะได้หน้าตาเหมือนที่เราต้องการนะวิธีพิสูจน์ก็จะประมาณนี้แหละนะใช้มุมไหนก็คือมุมที่เป็นมุมร่วมที่เท่ากันนะคะอ่าทีนี้จากเนื้อหานี้จบแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างโจทย์กันบ้างนะคะ